ใหม่ครีมย้อนเวลาผิวมาจิช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
สนับสนุนโดยกล่องลาลิก้าสตาร์
อ่ะกลับมาสู่รายการปากโป้งนะฮะยังพูดคุยนะครับกับสองดีเจชื่อดังนะคุณกบและคุณเก๋นะครับถึงกรณีที่เรียกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะฮะเข้าไปทำอยู่ในองค์กรใหญ่นะฮะมาประมาณสิบปีนะแต่ไม่เคยได้รับการบรรจุเลยแต่คนที่เข้าไปพร้อมกันนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยได้รับการบรรจุไปก่อนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ณวันนี้ก้าวหน้าจนถึงขั้นเป็นผอนะฮะและสุดท้ายแล้วผอท่านนี้แหละนะฮะที่พยายามกีดกันนะฮะแล้วก็พยายามไปพูดต่างๆนานาว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้ต้องการจะบรรจุเองซึ่งจริงไม่ใช่ความจริงเลย
ค่ะ อืม อืม
แล้วนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือพูดมาโดยตลอดว่า พวกเราเนี่ยไม่ได้ทำงาน
อืม
ไม่มีผลงาน
ฮะ
ทั้งที่เราเนี่ยคิดงานให้ทุกปีทุกปีนำไปเสนอขาย
เดี๋ยวคุณคุณยืนยันว่าคุณเป็นเพื่อนกันเนี่ย
เออใช่ฮะ
เพราะว่าคำว่าเพื่อนนะคะเราเลยโดนมาตลอดสิบปีเพิ่งมาปีนี้ถึงตาสว่างว่าอ๋อ
อืม
เพราะว่าเราไม่ทำเพื่อนเพื่อนเลยทำเรา
ไปพูดกับผู้ใหญ่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่เฉยๆล่องลอยไปวันๆ
เออ แสดงว่าเวลาคุณคิดกันเนี่ยคุณก็นำเสนอไปกับเพื่อนคุณให้คุณไปเสนอต่ออย่างนี้เหรอคะ
ถูก
ตามขั้นตอนที่ถูกต้องไงฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเขาจะมีความเป็นธรรมเหมือนหัวหน้าคนอื่นเพราะเขาบอกแล้วตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
เออ
ว่าเออไม่เป็นไรเขาเป็นเป็นหัวหน้าเนี่ยเขาจะได้ชนเพราะผู้ใหญ่ในอสมทไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งจริงเราสัมผัสเองเราว่าเขาดีเขาบอกตลอดว่า
นั่นคือสิ่งที่เขาพูด อืม
เออไม่เหมาะกับแกหรอกในการที่จะไปชนต้องเดี๋ยวพี่ชนให้พี่จะปกป้องแก
เออ
เดี๋ยวพี่รับหน้าที่เอง
ได้
อ่ะแล้วก็
อ่าเดี๋ยวพี่
อืมอืม
เชื่อใจเพื่อน
เราเชื่อ
เชื่อใจ
ถูก
ใจ
เพื่อนด้วยความ
มาก
เพราะเรามาแบบ
เป็นเพื่อนไงฮะ
เออ
เป็นเพื่อนไม่ได้คิดอะไรเลยมาแบบว่า
อืม
เงินไม่สนอะไรไม่สนมาว่าเอ้ยได้ทำงานกับเพื่อนได้ทำงานที่รักได้ทำวิทยุ
เออ
แบบนี้ปุ๊บและจะใช้วิธีการเขาจะสั่งงานบอกพวกแกทำงานกันไงแล้วสบายใจไม่เป็นไรเอาให้งานเสร็จพอ
อืม
อืม
แล้วก็จะเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ยังไงวะเก๋ โทรโทรเราเอ้ยพี่อย่างนี้งี้เออเดี๋ยวเก๋ส่งเมลให้เราก็จะใช้วิธีการปรึกษาแบบนี้เราก็โทรคุยสมัยก่อนยังไม่มีไลน์ก็จะ
อืม
ค่ะ
โทรคุยแล้วก็เมลเมลเข้าเขาก็จะเอาเมลนั้นไป
อืม
present ลูกค้าบ้างผู้ใหญ่บ้าง
ว่าเป็นของเขาเองว่าเขา present ว่าเขาเป็นคนคิดขึ้นมาเอง
ใช่แม้ในที่ประชุม
ถูกต้อง
เออ
ช่วงแรกยังพูดถึงเราบ้างแต่ตอนหลังในที่ประชุมเนี้ยเวลาประชุมดีเจนานๆทีเนี่ยช่วงแรกๆยังมีประชุมบ้างก็จะ
ครับ
present เหมือนกับว่าเขาเป็นคนคิด
อืม
เดี๋ยวผม
ทำให้น้องๆในทีมก็คิดว่าเขาอะทำแต่ไม่ใช่เรา
คุณทราบได้ไงว่ามันเป็นอย่างนั้น
ก็ทุกอย่างเรารู้มาตลอดแต่ว่าด้วยความที่เราเคารพกติกาอันนี้มันเป็นเรื่องของถ้าเราทำงานกับคนที่มีหัวหน้าเรามีวุฒิภาวะพอว่าแน่นอนเราต้องมีหน้าที่ทำงานให้
ด้วยความที่เป็นเพื่อน
อืม
หัวหน้าแล้วก็ concept ต่างๆทุกปีในเรื่องของ in program ทั้งหลายแหล่สโลแกนคลื่นอะไรทุกอย่างสิ่งแนวทางของคลื่นในแต่ละปีจะเป็นยังไงเราไปขายทุกอย่างเราคิดหมด
แค่นั้นยังไม่พอนะฮะ
อืม
ยังมีการพยายามจะถ่ายโอนหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทั้งสองคนไปให้คนอื่น
ไม่ได้พยายามทำแล้ว
ไปให้คนอื่นทำแทน
ทำมาตลอด
คือหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่
ถูกต้องฮะ
ใช่
คือลักษณะลิฟอำนาจ ลิฟลิฟอ่า
ถูก เป็นการลิดรอนอำนาจ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น ผมเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่ง
อืม
Music Director ต้องดูแลทุกเพลงที่ถูกเปิดออกไปและ
อ่า
อืม
เพลงที่เข้ามาถูกส่งเข้ามาใน
ค่ะ
อืม
คลื่นจะต้องมีหน้าที่คัดกรองคอยคัดเลือก
ค่ะ
อืม
มีการ ทำกันยังไงไม่ทราบ ผมมารู้เองเลยในวันหนึ่ง จ่าหน้าซองส่งแผ่นมาจ่าหน้าซองคราวนี้ไม่ใช่ถึงผมแล้ว
ถึงน้องประสานงาน
ถึงอีกคนหนึ่ง
อืม
ถึงน้องที่มีตอนแรกมีหน้าที่ประสานงานเนี่ย
อื ม
ผมเลยลงไปไล่ดู เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเขาส่งแผ่นมาให้แก
อ่า
อืมทำไมไม่ส่งมาให้ฉัน
ค่ะ
หลังจากวันนั้นแหละรู้เลยว่าอ๋อทำกันมาระยะหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดผมจะย้อนกลับไปถามนิดหนึ่งว่าณวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่ขององค์กรน่ะผู้ใหญ่ตัวใหญ่สุดเลยนะ
ทำกันมาระยะหนึ่ง ครับ
อืม
ทราบเรื่องนี้หรือยัง
ทราบแล้ว
ทราบแล้วณปัจจุบันนี้ทราบแล้วหลังจากที่เราออกมาแฉแหลกออกวิทยุไงฮะ
ทราบแล้วคือ ก่อนหน้านี้คือมันมีการคาบเกี่ยวระหว่างผู้ใหญ่คนก่อนผอ.คนก่อนขององค์กรเนี้ย
ครับ
ค่ะ
เขาอยู่แล้วตอนนี้เขาย้ายออกไปแล้วผอ.คนใหม่ล่าสุดเข้ามาอยู่เนี่ยผอ.คนใหม่เนี่ยทราบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ทราบแล้ว
หมายถึงใหญ่ที่สุดใช่ไหมฮะ
ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ทราบแล้ว
ผอ.ใหญ่สุดทราบแล้ว
ทราบแล้วทราบแล้ว
ทราบแล้วแล้วเราก็มีความสุขมากที่ท่านทราบแล้วท่านไม่นิ่งนอนใจแล้วแม้ว่าท่าน
ลื้อไหมลื้อเรื่องไหม
ยังไม่ทราบตรงนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่านแต่เราก็ต้องให้เวลาท่านว่าท่านเพิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างรอให้ท่านสะสางเยอะเรา
ครับ
อืม
ใจเย็นรอได้
แต่ก็รับปากว่าจะลงมาดูแลแก้ไขเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
คือคุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
ท่านบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเราไม่ได้ต้องการให้คนมาแบ็คเรานะ
ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยนะฮะที่ไปประกาศวิทยุออกข่าวจงขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
ก็บอกว่าให้พวกเราเนี่ยหยุดโพสต์ ใน Facebook หยุดให้ข่าว
อืม
ค่ะ
สักพักหนึ่งเพื่อให้
อันนี้ใครบอกฮะ
ทางผอ.ใหญ่เลยบอก
อ่าโอเค
อืม
บอกให้เราทั้งสองคนเนี่ยหยุดโพสต์ Facebook หยุดให้ข่าวสื่อมวลชน
เพื่อให้ท่านได้เคลียร์
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เวลาผู้ใหญ่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะตอนนี้คู่กรณีเนี่ยมีสามคนที่ถูกพักจัดรายการ ที่เป็นดีเจนะฮะที่ถูกพักจัดรายการคือเราทั้งสองคนและผอ.
สามคนเลย อ่าพอท่านนั้น
ผอ. คลื่น
อ่
อืม
ผอ.คลื่นท่านนี้ท่านก็เป็นดีเจเหมือนกัน
า อ่า
ในเมื่อสามคน สามคนเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในปัญหาตรงนี้เนี่ยสามคนต้องถูกพักจัดรายการทั้งหมดหมายความว่าทุกคนต้องหยุดพูด
ล้างไพ่ล้างไพ่
ใช่
อ่า
หยุดเลยหยุดเลยเพื่อให้เรื่องนี้ไม่ลุกลามออกไป
เพื่อเพื่อป้องกันการ เพื่อป้องกันให้พูดออกอากาศอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ผู้ใหญ่จะได้ทำงานกันแต่ในขณะที่เราหยุดแล้ว ในขณะที่เราหยุดแล้ว
เขายังไม่
ค่ะ
ผมนี่หยุดสนิทเลยนะฮะ
หยุด อ่า
Facebook ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ฝั่งนู้นไม่หยุดฮะ
เขาทำไม
ฝั่งนู้นไม่หยุดเขาหยุดเขาพักจัดรายการแล้วก็จริงแต่ว่าดีเจในความรับผิดชอบที่เขาต้องดูแลเนี่ยยังพูดถึงเรื่องนี้ตลอดกันอย่างสนุกปาก
เขาไม่หยุดยังไงฮะ ค่ะ อ๋อ
อ่า
ระบุชัดเจน
แซวบ้างจิกกัดบ้างตลอดเวลาที่จัดรายการ
อ๋อ
นั่นหมายความว่ายังไงคุณบอกให้ผมเงียบปากใช่ไหมคุณต้องบอกให้พวกเขาเงียบปากด้วย
สมุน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 ลูกสมุนใช่ไหม
เออ
เรียกสมุนนะถูกเลย
อ่าสมุนใ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้อุ้งบาทาอืมอ่ายังไงต่อครับ
ใช้คำได้ถูกต้อง
อ่า
<laughs> พูดตลอดจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเงียบให้เขาโจมตีฝ่ายเดียวนี่มันถูกไหมเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ใช่แล้ว
แล้วคนจะเริ่ม
สื่อมวลชนเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของเราได้
เบี่ยงประเด็น
อ่า
ค่ะ
ครับ
ผมข้องใจจริงๆว่า
อืม
องค์กรใหญ่มากนะ ที่พูดถึงกันอยู่เนี่ยคือองค์กรที่ใหญ่มากผมเชื่อว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินชื่อที่หลุดออกไปจากทางทั้งสองท่านด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ระดับชาติผมพูดเลยครับ
อ่าไม่น่าจะมีคนที่เรียกว่าเป็นนักเลงอยู่ในนั้น
อ๋อแบบว่างานใหญ่ล่าสุดที่เป็นงานใหญ่ของวิทยุเลยวันรุ่งขึ้นคนหายหมดเลยวันแรกพอมีคนมาเพราะว่า
ค่ะ
อืม
นักเลงคนนี้แหละค่ะจะไปไล่ตบแฟนคลับผู้หญิงด้วยนะอย่าเดินมานะเดี๋ยวจะตบให้เลยซึ่งแบบว่า
ใน ในข้อหาที่ว่าแฟนคลับท่านนี้ที่เขาจะไปขู่จะตบเนี่ยนะฮะ
มารักเรามาอยู่ข้างเราซึ่งเราไม่รู้เรื่อง
รักกบเก๋
รักกบเก๋
เขาก็บอกใช่รักไม่ได้
และแสดงออกว่าอยู่ข้างเราชัดเจน
เลยจะตบเลย
ทั้งที่จริง
ก็เลยถูกขู่จะตบระวังนะอะไรทำนองเนี้ย
ๆแล้วเขาแจ้งความแล้วนะคะผู้หญิง
อืม
อ่า
ซึ่งตั้งแต่มีเรื่องเราไม่ได้คุยกับใคร
ครับ
เราลุยกันสองคนจริง
ไม่หรอกอันนี้มัน คือมันใช้อำนาจเกินขอบเขต
ๆมันใช้อำนาจเหรอคะนี่มันเป็นอันธพาลแล้วนะคะใช้กำลังอะ
ใช่ไงคือ
อืม
คือมันไม่ควรจะมีอยู่ในองค์กรใหญ่แบบนี้ไม่ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมผมเองก็เคยทำงานอยู่ในองค์กรนี้ถึง
สมองพังหมดแล้วอะ
ครับ
แม้ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะแต่ผมเคยไปทำรายการอยู่ในองค์กรนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วผมผมงงผมมาฟังเรื่องนี้ผมตกใจมากว่าเอ๊ะมันมันถึงขั้นขนาดนี้เลยเหรอมันมันมีแบบ
อืม
มีมีเขาเรียกอะไรมาเฟียอยู่ในนั้นขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมัน
อืม มาเฟียนี่นะผมเนี่ยเคยได้รับตำแหน่งนี้มาแล้วเพราะว่าท่านผอเนี่ยไปกล่าวหาผมตามที่ต่าง
ฮะ ผอไหนฮะคุณต้องชัดเจนนะครับ
พอออนพอ
ๆนี่ไงการไม่
พอ
ผอคลื่นนะ
พูดชื่อมันทำให้หลายผ
ผอเพื่อน
พอ
อเห็นไหมฮะ
เราใช่ไหม
คลื่น
ผอเพื่อนผมแล้วกัน
เออผ
เออ
นะ
อเพื่อนคุณ
ผอเพื่อนผมเนี่ย
คลื่นผอคลื่นที่คุณบอกอ่ะ
อ่าผอคลื่นเห็นไหมครับอย่าสับสนนะ
ผอ
ในกอท่าน
คุณผู้ชม
เผาอัว
เนี้ยในกอที่พูดอยู่
เออ อ่า ไปพูดว่า ถ้าอยากจะเปิดเพลงที่คลื่นนี้เนี่ย กบเนี่ยซึ่งเป็น music director อยู่เนี่ย ต้องเอาของไปเส้นมันนะต้องเอาตังค์ไปให้มันนะ
ไม่งั้นไม่เปิดให้
ไม่เปิด
ไม่งั้นไม่เปิดให้กลายเป็นอย่างนั้นไปภาพที่ออกไปสำหรับบางคนที่เข้าใจผิดก็เลยกลายเป็นว่าโอ้พวกเรานี่เป็นมาเฟียลูกทุ่ง
แต่โชคดีอะค่ะสิบปีมันชัด
เรียกรับผลประโยชน์ตลอด เอางี้นะฮะคนที่ได้สัมผัสกับตัวตนของผมจริงๆเนี่ย
อืม
อืม
เคยได้มาพูดคุยกันตรงๆเนี่ย
อืม
อืม
เคยมาฝากแผ่นฝากงานกันเนี่ยหรือเคยมาร่วมงานกิจกรรมกันเนี่ย
เปิดให้
ไปถามเขาเลยว่าเคยผมเคยเรียกผลประโยชน์สักบาทไหมไม่มี
อืม
แต่แต่ว่าคนที่จะไปไล่ตบแฟนคลับ หลังเวทีวงเล็บแฟนคลับผู้หญิงแล้วไปเดินสายอาดอาดถามหา
อืม
เขาคนนั้นเป็นดีเจเหมือนกันนะฮะ
กบเก๋อยู่ไหนได้จัดรายการค่ะไปฟังเลยวันเสาร์ตอนสิบโมงถึงบ่ายโมง
ได้จัดรายการเหมือนกัน
ค่ะเงินเดือนได้เงินเยอะกว่าเราด้วยต่อเดือน
ครับ
เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าหรือเข้ามานานยัง
เข้ามาตอนที่ช่วงที่โดนตอนกระทืบโดนกระทืบตอนนั้นนะคะแล้วแล้วแบบมามามา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกำลังพูดถึงเพื่อนคุณคนนี้ที่เคยถูกดาราสองท่าน
ครับ
ใช่
คนเป็นคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่กระทืบ
ครับ
ค่ะ
นะฮะคุณตุ๊กตากระทืบผมจำได้
ใช่ อ่าถูก
ถูกไหมฮะคุณ
แล้วก็ก่อนหน้า
ใช่ครับ
ตุ๊กตาอุบลวรรณกระทืบ
นั้นโดนคุณพ่อน้องล็อกกี้คือพี่แอดสุรชัยตบไป
คุณสุรชัยต่อย
ใช่
ต่อยที่ออฟฟิศ
เอาเอาคนเดียวกันเหรอเนี่ย
ใช่ครับ นี่เห็นไหมฮะ
คนเดียวปีต่อปีอะค่ะ
หลายหลายคนจะเป็นอย่างพี่หนุ่มเลยเวลา
ทุกปี คือจะไม่รู้จักเขาแต่จะจำได้อืม
เวลาเราพูดถึงชื่อเขาเนี่ยใครเหรอใครเหรอแต่ถ้าเราเท้าความแบบนี้อ๋อคนนั้นนั่นเองนี่คือ
คนที่ถูกคุณ
อืม
เกียรติประวัติของเขาฮะ
ตุ๊กตาอุบลวรรณกระทืบกับคุณสุรชัยสมบัติเจริญต่อย
สุรชัยไปต่อยใช่
ใช่ฮะเนี่ยถ้าพูดถึงสองกรณีนี้ทุกคนจะนึกออกเลยอ๋อ
คนเดียวกันเหรอ
คนนี้นี่เองครับ
ใช่แต่แต่
เอ๊ะคนนี้เขาเขานิยมสะสมศัตรูหรือไงฮะ
มันอาจจะเป็นงานประจำปีก็ได้ที่ต้องถูกกระทืบทุกปี
เหรอฮะอ๋อ
แต่ปีนี้คนโดนกระทืบ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้
อาจจะเป็นเราแล้วนะออกมาขนาดเนี้ยเพราะว่าเพราะว่านักเลงคนนี้เนี่ยแบบนอกจากไปเดินตามอาดอาดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะเมื่อเจอ
เออ
เออ
ศิลปิน เล็กๆ หรือว่าใหญ่ไม่รู้แต่ว่าศิลปินเล็กๆของเราเนี่ยเราจะมีศิลปินช้างเผือกใครเป็นมาเฟียกันแน่ไปแบมืออยากเข้าชาร์จไหมมีสองหมื่นเอามาเดี๋ยวเอาเข้าชาร์จซึ่งแบบ
นี่ไงตรงนี้ผมขอ
งงมากเลยเ
ผมขอ
คุณไม่
กิดอะไรขึ้น
ขมวด
ได้ปรักปรำเขานะ
เรียกมายืนยัน
คุณพูดอย่างนี้คุณ
อืม
สิคะ
ไปปักคุณไปปรักปรำเขาหรือเปล่า
เอาเลยต่อหน้าก็กล้าพูด
ออกสื่อนะครับปรักปรำกล้าเหรอ
ใช่เคยพูดพร้อมทั้งชื่อมาแล้ว
คุณมีหลักฐานเหรอ
ถ้าไม่ใช่ความจริงก็ออกมายืนยัน
หลักฐานมีเป็นตัวคนเลยถ้าคุณถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณมามา
พยานมีฮะ พยานมี
แล้วทำไมคุณถึงไม่เอาเรื่องนี้ร้องถึงถึงผู้ใหญ่ขององค์กรเลย
ยืนยัน
โอ้ย
โอ้ย <laughs> คือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันมาทีหลังหลังจากที่เรา
อืม
เราเราเอ่อได้ได้ได้สัมผัสเรื่องที่มันควรจะเป็นประเด็นเป็นปัจจัยที่น่าจะ
อืม
พูดคุยกับผู้ใหญ่
ขอขมวดเลยนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาเ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ป็นอีกหนึ่งปัญหาคือการดึงบุคลากรที่ไม่
แหมคุณมองเวลาอีกสี่นาทีคุณขมวดเลยนะคุณนี่สมที่จะทำรายการลูกทุ่ง
ใช่ครับผมเห็นเวลาอยู่
<laughs>
ขอขมวดปัญหาเลยทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดกันเนี่ยมันอยู่ในหมวดที่ว่านำบุคลากรที่ไม่มีความสามารถไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมมานั่งจัดรายการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณสมบัติที่ไม่เหมาะสมคือหนึ่งไม่มีความรู้
อืม
สองอาจจะไม่ได้จบโดยตรงแต่เรื่องจบโดยตรงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับไม่มี
อืม
อืม
ปัญหาสามประพฤติตัวไม่เหมาะสม
อ่า
เช่นทำตัวกลางเป็นมาเฟีย
อ่า
ไปเรียกรับผลประโยชน์
อ่าและสี่
ตรงนี้พูด
มีไหม
พูดภาษาไทยไม่ชัดเจนนี่คงไม่ต้องพูดมั้งฮะเพราะการไปดีเจภาษาไทยต้องใช้ทำมาหากินอยู่แล้ว
ภาษาคนต้องรู้เรื่องก่อนนะไม่ใช่
อ๋อ
นะครับผม
ภาษาไทย
อ๋อนี่คุณใช้คำว่าภาษาไทยภาษาคนไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
พูดภาษาคนให้รู้เรื่องก่อน
นี่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ฮะ
อืม
เก่งอย่างเดียวคือตบผู้หญิง
ใช่ตบผู้หญิง
และเรื่องเรียกรับผลประโยชน์ของ
อ่า
รังแกคนแก่เนี่ยถนัด
คนนี้เนี่ยนะฮะ ผมนี่เจอมาด้วยตัวเองเลยเพราะว่าทุกวันเสาร์เนี่ยจะมีอีกรายการหนึ่งที่จัดรอบดึกแล้วก็เดือนละครั้งจะมีการจัดแสดงดนตรีสดและออกอากาศสดนะฮะครั้งนั้นเป็นศิลปินจากค่ายค่ายหนึ่ง
อ่า อืม อ่า
ตึกตรงนี้แหละ
มาออกรายการจะต้องพูดแบบนี้
ฮะ
อ๋อ
ค่ายค่ายหนึ่งค่ายยักษ์ใหญ่ใช่ครับค่ายยักษ์ใหญ่
ตึกข้างๆเนี่ยเหรอ
แห่งลาดพร้าว
อ่า
อืม
สิบห้า
เวลาพูดถึงค่ายยักษ์ใหญ่มันจะมีไม่กี่ที่นะ
ค่ะ
อ่า
ฮะก็คิดเอาเองแล้วกัน
อืม
นะครับศิลปินจากค่ายนั้นมาออก
อืม
คุณ
คุณนักเลง
คุณดีเจมาเฟียผมเรียกดีเจมาเฟียแล้วกันนะฮะคุณดีเจมาเฟียนี่เขาก็มาพูดกับผมตรงๆเลย
อ่า ซึ่งเป็นลูกน้องของผอคลื่น
ถูกต้องเขาก็
อืม
อ่า
มาพูดกับผมตรงๆเลยบอกเนี่ยคุณกบงานเนี้ยผมได้ค่าดำเนินการมาหมื่นหนึ่ง
เหรอ
เดี๋ยวผม
จากจากบริษัทเนี่ยจากบริษัทลาดพร้าวสิบห้าเนี่ย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบ่งให้เอาไหม
คือเขามาเรียกเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เขาได้
ไม่ทราบมาบอก
โอ้โห
เขาบอกว่าเขาได้มา
ผมด้วยจุดประสงค์อะไรนะฮะ
ซึ่งจริงหรือซึ่งจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่ทราบ
จู่ๆเดินเข้ามาบอก
ใช่
จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่ทราบ
แต่ก็ไม่ควรมาพูดแบบนี้
แต่มันเป็นเรื่องที่น่าพูดไหม
ไม่ควร มันเสียทั้งศิลปินเสียทั้ง
เออ
อ่าบอกเนี่ยผมผมได้รับค่าดำเนินการมาหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะใครจะแบ่งกับคุณ
องค์กรของศิลปิน
อืม
แต่ผมไม่ได้พูดอย่างนี้ผมพูดในใจ
อ๋อ
ผมกลัวโดนกระทืบ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยแหละฮะก็โอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมก่อนที่เข้ารายการผมถามทางคุณคุณเก๋ว่าเอ๊ะมันคือยังไงคุณเก๋บอกว่าผมชอบมากคือต้องการให้คนเนี่ยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้น้อยบางทีถูกผู้ใหญ่รังแกเนี่ย
อืม
ถูกต้องครับ
เราต้องกลัวกลัวกันแบบโอ้โหเรื่องนี้เกิดขึ้นมีพี่ที่แบบจะเกษียณอยู่แล้วอีกหกปีมาร้องไห้น้องเก๋พี่พี่พี่มีหนี้เยอะพี่อยู่ไม่ได้เนี่ยเขาบีบพี่
ก็
เหลืออีกหนึ่งนาทีผมอนุญาตขมวดเลยแล้วกัน
แล้วต้อง อะไรเงี้ย
โอเค
อ่า
นะฮะ
อืม
ว่าคอนเซ็ปต์ของการต่อสู้เนี่ย
ค่ะ
โอเคส่วนหนึ่งคือทำเพื่อตัวเองใช่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ
ใช่
อ่า
ตัวเอง แต่ผลพวงที่เกิดขึ้นทุกคนจะได้ประโยชน์ทั้งหมดจะมีการสังคายนาครั้งใหญ่ภายในองค์กรนี้ถ้าผู้ใหญ่ไม่นิ่งดูดายนะครับแล้วทุกคนจะได้ประโยชน์จากปัญหานี้กันทั่วหน้า
ค่ะ อืม
เพราะปัญหานี้มันเป็นสิ่งที่ หมกอยู่ใต้พรมมานานแล้ววันนี้เรารื้อมันออกมาอยู่บนพรมถามว่าทำไมเราต้องออกมาโวยวายออกสื่อเพราะว่าเราทำตามระบบแล้วแต่ระบบมันล้มเหลวเพราะว่า
อืม
อืม
ระบบตรวจสอบถูกควบคุมโดยคนไม่ดี
อ่ะ
ค่ะ
โอเค
ตรงนี้ฮะ
ครับผมถ้าเกิดผอ.ใหญ่ดูอยู่ใหญ่สุดเลยนะคนที่สามารถคุมองค์กรนี้และสามารถลงมาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ได้คุณอยากจะบอกอะไรท่านครับ
ท่านต้องดูอยู่แล้วผมอยากจะบอกท่านผอ.ว่าณตอนนี้ทุกคนกำลังจับตามองปัญหานี้ว่าผอ.จะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงจะพักงานกบเก๋ไปอีกนานแค่ไหนยิ่งนานยิ่งไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น
อืมนะฮะแล้วสำหรับผอ.เพื่อนคุณล่ะฮะ
แหมฝากหลายท่านจัง
อดีตอดีตเพื่อนได้ไหมคะ
ฝากผมไม่ฝากนะ
และสำหรับ
อดีตเพื่อนผออดีตเพื่อน
อดีตเพื่อน
อดีตเพื่อน
และสำหรับผอ.เพื่อนผมเนี่ยนะฮะ คนเราเนี่ย
อดีตเพื่อนอืม
ทำอะไรเนี่ย ถึงคุณจะปกปิดยังไงก็แล้วแต่ฟ้าดินย่อมรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
นะฮะเอ๊ะนี่คุณเป็นดีเจวิทยุคลื่นลูกทุ่งหรือเป็นดีเจรายการผีหรือเปล่าเนี่ยคุณพูดแล้วผมหลอนเลยนะเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะฮะ
จริงๆค่ะ
อ่
ครับ
อยากให้เป็นมาตรฐานใหม่เลยว่ามันไม่ได้การสู้ระหว่างคนกับคนแต่มันเป็นเรื่องการต่อสู้กันว่าเลิกคิดสักทีว่าทำดีไม่ได้ดีอยากให้เห็น
า
ถูก
ว่า ทำดีได้ดีมีจริงและธรรมะชนะอธรรมครั้งนี้จะเป็นเหตุการณ์เราไม่ได้หมายความว่าเราถูกนะถ้าสุดท้ายตรวจสอบมาว่าเราผิดนั่นแหละเราก็อธรรมไงแล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ต้องพิสูจน์
เราแพ้
อ่
กันอยู่แล้ว
ใช่เรา
า
ถ้าเขาตรวจสอบมาแล้วคุณผิดจริงคุณยอมรับไหม
ต้องมี เราผิดแล้ว
ผมรับโทษเลย
ยอม ใช่
ยอมเลยจะไล่คุณออกจะเอาคุณ
จะฟ้องจะติดคุกจะอะไรก็ได้
จะไล่ออกจะติดคุก
ติดคุกก็ได้
ได้
จะฟ้องผมยินดีเพราะผมออกมาขนาดนี้แล้วจะให้ผมมานั่งกลัวอะไร
ใช่
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเขาผิด
จัดการอย่างเต็มที่ตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
เอาให้ชัดเจน
เฉยไม่ได้เพราะตอนนี้ทุกคนในสังคมรับรู้หมดแล้ว
อ่าโอเคมันคือเรียกว่าคุณไม่ต้องการให้
อ่า
มัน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 มีหนอนทำให้แบบมันเน่าไปทั้งองค์กรว่างั้นเถอะ
จบสักทีเหอะเพราะว่านี่คือบ้านของผมผมร่วมสร้างขึ้นมาผมจึงมีความรัก
อืม
โอเคคุณพูดดีมากนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ้าววันนี้ขอบคุณและเป็นกำลังใจทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
คะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารายการของเราก็เปิดกว้างนะฮะถ้าเกิดว่าผอ.เพื่อนคุณต้องการจะมาออกรายการเราเรายินดีนะฮะคุณจะมาแก้ข้อกล่าวหาเลยอะไรก็แล้วแต่เชิญคุณกล้ามาเผชิญหน้าเขาไหมล่ะ
ผมกล้าทุกที่ทุกเวลา
กา
ถ้าเกิดผมเชิญเข้ามาคุณมานั่งคุยเลยไหม
ได้
แต่ล่าสุดผมไม่เคยเจอหน้าเขามาหลายเดือนแล้วแม้แต่อยู่ออฟฟิศเดียวกันก็ตาม
ทำไมล่ะฮะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ส่ง
ผมไม่ทราบว่าเขาล่องหนไปไหน
ตั้งแต่ส่งไลน์ไปถามว่าพี่มันเกิดอะไรขึ้นที่ที่ที่ได้ยินมาจากพี่กับเหตุผลที่ได้ยินที่แท้จริงมันคืออะไรพี่ตอบหน่อยลบไลน์เราทิ้งสามสี่เดือนแล้ว
อ่า
เจอหน้ากันไหมไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอ
ตอนนี้กลายเป็นผอ.ล่องหนเลยนะฮะ
ค่ะ
เหรอฮะ
หาตัวไม่เจอ
เป็นรัฐบาลเงาอยู่ค่ะ
เหรอ
ใช้เงาทำงาน
อ่ะอ่ะโอเคนะครับก็ไว้ถ้าผมติดต่อได้หรือเขาชมอยู่อยากจะออกรายการ
เอาเบอร์ไหมคะมีเบอร์เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ติดต่อมาเลยได้
อ่ะเดี๋ยวจะเชิญเดี๋ยวเชิญมา
เอาหลังไมค์หลังไมค์
อืม
คุณยืนประกบเลยนะ คุยกันเลยนะ
ได้ ได้
อย่างไรก็ได้ครับ
อ่าโอเคโอเคได้เฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ช่องแปดจะมีรายการคู่กรณีคุณมาออกคู่เขาเลย
โอ้ น่าสนใจ
นะฮะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมากับปากโป้งครับ
ครับ
ครีมย้อนเวลาผิวมาจิก มหัศจรรย์สาหร่ายหิมะสีแดงเทือกเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
สนับสนุนโดยกล่องลาลิก้าสตาร์